อ้าว สวัสดีอนาตาเข้ามาสิ นายสนใจจะอยู่ชมรมพวกเราหรือเปล่า อืม สนใจครับผม สามสาวกูไม่อยู่เลยกูแม่งเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ ต้องคิดอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องคิดสนสี่แน่ห้าดาว <laughs> เฮ้ยพี่ ช้อยง่ายไป <laughs> ก็ต้องมาดูตอนที่เราจะต้องเลือกเขาว่าจะเอาใครใช่ ถึงตรงนั้นแหละผมว่านั่นจะต้องเป็นอะไรที่ยาก อืม ว้าวดีจัง ฉันดีใจที่นายอยากจะเข้าชมรมกับพวกเรานะ ไม่เป็นไรครับเออสะชมรมที่มีแค่สามสาวเราเป็นผู้ชายเดียวอะใครไม่อยากจะเข้ามั่ง ไม่ <laughs> อยากจะรู้จริงเลย ว่าแต่นายรู้จักชมรมนักแคสมากน้อยแค่ไหนก็ก็คงจะเป็นชมรมที่แคสเกมเนาะก็คงไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหม อืม เราจะตอบไปแบบที่ตรงๆไหมก็คือรู้ว่ามันจะเกี่ยวกับการแคสเกม เลือกจะแสดงว่าเป็นรู้ดีว่ามันคืออะไรไปเลย ไม่รู้ว่าตอบ ไม่รู้เลยไม่แน่ไม่ไม่ตอบแน่นอนครับ ไม่น่าจะได้อะไร ผมจะตอบไม่หนึ่งก็สาม คิดว่าอันไหนที่จะได้ใจสาวๆ รู้สี่ไหม อืม ถ้าเกิดเรารู้ก็สาวๆน่าจะดีใจป่ะ รู้สี่ไปเลยดีกว่าไหมสาวๆน่าจะดีใจ อันแน่ อ้าว ก็เออโอเคงั้นฉันจะอธิบายให้ฟังนะ ก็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 รู้ผมบอกว่าผมรู้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอะผมฟังได้นะ <laughs> ตราบใดที่หัวใจไม่ลด ชมรมนี้เป็นชมรมของเด็กๆทุกคนที่ใฝ่ฝันจะเป็นนักแคสเกมอ๋อฮะ ซึ่งเป้าหมายของเราคือเพื่อที่จะเปลี่ยนทัศนคติของสังคมที่มีต่อเกมโอ้ โห ชมรมนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมรู้แล้วใช่ครับ เพราะว่าผมคงไม่ต้องตัดอะไรมากสำหรับทัศนคติของคนไทยต่อเกมเนาะ <laughs> ดูดูหนังสือพิมพ์มาแล้วกัน <laughs> ส่วนจุดประสงค์หลักของชมรมก็คือการอบรมวิธีการแคส การหาสไตล์การแคสของตัวเอง และการสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมอ๋อ พวกเราจะจัดกิจกรรมร่วมกันในชมรมและนอกสถานที่ นอกจากนั้นแล้วชมรมนักแคสก็จะเปิดโอกาสให้เด็กๆทุกคนได้ใช้คอมพิวเตอร์และคอนโซลในชมรมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อการแคสเกมโอ้โหรีเชียด ยืมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอครับ คือไม่ต้องลงต้องเรียนอะไรกันนะนะ โอ้โห แบบนี้ฉันก็มาเล่นเกมที่นี่ตลอดเลยสิ ถูกต้องแล้วแหละแต่นายต้องลงชื่อเป็นสมาชิกของชมรมก่อนนะ นายถึงจะมีโอกาสเล่นเกมในชมรมได้โห ถ้าชมรมนี้มีจริงในชีวิตพวกเรานะแม่ง ชมรมนี้คงเต็มในไม่กี่ชั่วอึดใจครับ <laughs> ชมรมที่เล่นเกมที่สามารถยืมอุปกรณ์เกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชมรมที่ทำแค่เล่นเกม ก็โอ้ย น่าคิดนะ เออ โรงเรียนไหนสนใจมั้งครับ <laughs> คุณรู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ยินอีกฝ่ายกล่าวเช่นนั้น ในรายการนั้นเองก็ประตูห้องชมรมก็เปิดออกคุณหันไปมองนักเรียนใหม่ที่เดินเข้ามาในห้อง มีคนใหม่ด้วยเหรอ อ๋อ พี่กิฟ อ้าว เด็กคนนั้นนี่นา พี่กิฟคะ นี่คืออนาตะ เป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของขวัญเองค่ะ อนาตะ นี่คือพี่กิฟ Gibpuri เป็นประธานชมรมนักแคสจ้ะ สวัสดีครับพี่กิฟต์ ยินดีด้วยจ้ะนะคะ เรียกว่ากิฟต์เฉยๆก็ได้ค่ะ วันนี้คงไม่ได้เอาเอกสารมาส่งให้กับทางชมรมหรอกนะคะ โอ้พี่ใครจะเอาเอกสารมาไปทิ้งเรี่ยราดให้ผมเอามาบ่อยๆเลยครับแหม นี่พี่พูดทีเล่นทีจริงนะเนี่ย กิฟหัวเราะคึกคักแลดูน่ารักน่าชังเอ้าผมนึกว่าพี่กิฟเป็นสาวแนวนิ่งนะอะไรเป็นไปมาก็ขี้เล่นเหมือนกันนี่เออ เปล่าเลยครับเออแต่ผมก็อาจจะยื่นไปสมัครเป็นสมาชิกชมรมก็ได้นะใครจะรู้ <laughs> ว้าวจริงเหรอคะจริงๆเลยกิฟยินดีมากๆหากอนาตาจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในชมรมของเราค่ะ นายสนใจจะสมัครจริงไหมล่ะรายชื่อก็ใกล้จะเต็มแล้วด้วยช้าหมดอดไม่ดูโอ้โหโอ้ยผมก็ไม่แปลกใจนะชมรมแคสเกม นั่นแล้วไหนใช่ไหมที่คนอื่นจะบอกรายชื่อจะเต็มแล้วไหนคนอื่นใคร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 มันกล้ามาสมัครต่อแซงหน้ากู <laughs> พี่แป๊กกี้พูดแบบนั้นก็รีบสวนตอบทันควันว่ากูยังเอาไม่ใช่ <laughs> โอเคฉันสมัครเลยสมัครเลย แป๊กกี้ยื่นเอกสารในการสมัครชมรมเข้าให้กับคุณทันทีโอเค กรอกเลยนะอืม คุณบรรจงเขียนชื่อของตัวเองลงไปในใบสมัครอืม เออที่จริงฉันไม่เคยแคสเกมหรอกนะเธอคิดว่ามันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าอืมไม่เคยเลยเนี่ยกูกำลังนั่งแคสแล้วทุยไม่เกี่ยว ไม่เลยสักนิดเด็กๆที่ลงชื่อสมัครชมรมของเราบางคนไม่เคยแคสเกม พวกเขาค้นพบว่าตัวเองชอบพากย์และเล่นเกมไปพร้อมกันก็ตอนที่มาเข้าชมรมนี่แหละ ดีจังฉันอยากจะลองบ้างสักครั้ง ถ้าอยากจะลองแล้วก็เย็นนี้แวะมาที่ชมรมนะคะกิฟกับแป๊กกี้จะอธิบายกิจกรรมในชมรมให้ฟังค่ะ คุณพยักหน้ารับจากนั้นก็ส่งใบสมัครให้กับกิฟอืม รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เข้าชมรมนักแคสเป็นอย่างมากอ่าฮะ ใครไม่ตื่นเต้นเราแหมได้อยู่กับสามสาวสวย <laughs> เก้งกังกังกัง เสียงออดดังขึ้นโอเคไม่นานนักเวลาเย็นก็มาถึงคุณรีบเดินทางไปยังชมรมนักแคสทันทีอ๋อนี่คือเริ่มเพิ่งจะเริ่มกิจกรรมชมรมใช่ไหมอืม เมื่อเดินทางมาถึงชมรมคุณก็เห็นว่ากิฟนั่งอยู่ในห้องอ๋อฮะเธอกำลังพากย์และอัดเสียงผ่านอ๋อเราจะได้เห็นพี่กิฟกำลังแคสเกมแล้วโอเคครับ โอ้โห ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมพูดคุยกันในทอล์ควันนี้นะคะพรุ่งนี้กิฟอาจจะจัดรายการไม่ได้เพราะต้องจัดการเรื่องชมรมให้เสร็จยังไงก็คอยติดตามข่าวสารอีกทีนะคะว่ากิฟจะเป็นดีเจวันไหนเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ กิฟอมยิ้มน่ารักน่าชังใส่เว็บแคมทำเอาบรรดาหนุ่มๆที่นั่งดูเธอในเว็บไซต์ใจละลายกันทั่วหน้าแต่พี่กิฟตัวจริงนี่ไม่ออกกล้องนะครับแหมแน่จริงออกกล้องเนี่ยครับ <laughs> โอ้ยถุยไอ้เราผมล้อเล่นอย่ามากระทืบผมนะ <laughs> คุณเองก็เผลออมยิ้มให้กับความสดใสของอีกฝ่ายอืม อ้าวอนันตาเพิ่งเรียนเสร็จสินะคะ ใช่แล้วครับอยากแวะมาเล่นเกมชมรมสักหน่อยไอ้พระเอกนี่จะแวะมาเล่นอย่างเดียวมึงแคสบ้างดิเฮ้ยชมรมนักแคสไม่ได้มาเล่นอย่างเดียวต้องแคสด้วย ถ้าอย่างนั้นเชิญด้านในเลยค่ะ กิฟเดินนำคุณเข้าไปด้านในทันทีคุณจึงไม่รอและรีบตามไปด้วย โอ้โห Holy shit ชมรมนี้นี่เงินทุนมหาศาลจริงครับ game center ตั้งอยู่ในชมรมเลย Holy shit มีจริงนี่กูอยู่แต่ในชมรมกูไม่ลงไม่เรียนแม่งแล้วนะโหยเคลโอ้ รู้ศาสตร์สุดยอดครับสุดยอด <laughs> ไม่กลัวจะตกตะลึง สถานที่แห่งนี้คือศูนย์รวมเกมสำหรับเด็กๆในชมรมนักแคสโอ้โห แคสก็ตั้งเกมตู้ center เลยทีเดียวนะไม่ธรรมดา คุณมองห้องเกมอันใหญ่ยิ่งใหญ่อย่างอึ้งทึ่งไม่เคยไม่คาดคิดเลยว่าจะมีโรงเรียนอีกไหนบ้างที่สนับสนุนให้เด็ก cast เกมได้มาเท่าโรงเรียนนี้ก็นั่นน่ะดิครับ แต่ชื่อโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนโรงเรียน Caster ไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ ตรงนี้คือ game center ตรงนี้คือ game center ทุกคนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้ามาเล่นได้ตลอดเวลาจนกว่าโรงเรียนจะปิดโอ้โหตลอดเวลาจนกว่าโรงเรียนจะปิด holy shit แล้วมึงจะไปเข้าเรียนทำตูดอะไรวะมึงก็อยู่ที่นี้ทั้งวันทั้งคืนเลยดิ <laughs> เป็นผมนะ <laughs> โอเค ทุกครั้งที่เข้ามาใช้บริการขอให้อนาตาช่วยลงชื่อตรงบริเวณประตูทางเข้าทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วใครมันจะเข้าชมรมอื่นวะเนี่ยชิบหาย <laughs> ได้เลยครับ อ๋อและที่สำคัญก็คือหากมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นเกมหรืออุปกรณ์การเล่นเกมไม่สามารถใช้งานได้ฝากอนาตาแจ้งแบ็กกี้หรือน้องขวัญให้ทราบเพื่อให้ทางทีมงานตรวจสอบอีกทีนะคะ โอ้พี่กิฟนี่ <laughs> หัวหน้า big boss มาก ขอบคุณมากๆครับผมว่าแต่กิฟจะสอนผม cast เกมหรือเปล่า เฮ้ที่จริงเรามีอบรมสอน cast เกมทุกๆวันศุกร์ในครับชมรมค่ะอ๋อ วันนี้กิฟอาจจะต้องเตรียมตัวเรื่องงานในชมรมเอาไว้อาทิตย์หน้าหากอยากให้กิฟสอนตัวต่อตัว ก็บอกเลยนะคะตัวต่อตัวเลยทีเดียวครับโอเคครับอาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้ามีนัดตัวต่อตัวพี่กิฟจดไว้จดไว้ <laughs> ยินดีครับผม คุณมองกิฟเดินออกไปจากห้องโอเค เอาละเล่นเกมอะไรดีเนาะเกมตัวนี้ต้อง King of Fighter นี่เป็นเกมตู้ต่อสู้ที่ผมชอบเล่นมากที่สุดนะรองลงมาก็เป็นเกม Street Fighter แล้วก็เกมโจโจ้นี่ใครเคยเล่นเกมโจโจ้แบบเกมตู้นี่ผมท่าทางคุณจะต้องแก่มากนะ <laughs> โอ้ คุณเดินไปที่ชั้นวางแผ่นเกมคุณเห็นแผ่นเกมมากมายเรียงรายอยู่บนนั้นอืม โอ้โหเลือกเกมเดี๋ยวกู save ก่อนนะ <laughs> มีกระทั่งปลาคายสี่เลยแหละปลาดิโถเพิ่งจะออกแล้วเนี่ย ในเกมนี้ผมเกมที่ผมชอบที่สุด และรู้จักไม่สุด Devil May Cry ครับปีศาจจะไม่ร้องไห้นะเอ้ย Devil May ปีศาจร้องไห้ชุย ฮะ เฮ้ยอย่าอย่าบอกนะว่าการเลือกเกมก็มีผลสำหรับใครจะมาทักเราสาวๆแต่ละคนจะชอบเกมต่างกันเออเอ้ยโอ้ ชิบหายผมตอบไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกตัวเลยเออว่าแต่ละคนเขาก็มีการชอบเกมที่ต่างกันไปอย่างพี่ขวัญ KN-CraZy เขาชอบ Minecraft ถ้าผมตอบ Minecraft ผมจะได้เจอพี่ขวัญป่ะ โอ้นี่ผมตอบไปไม่ได้คิดเลยเนี่ย อืมแต่ว่าถ้าผมตอบ Devil May Cry ก็จะเจอกับพี่ Pakkie อ่ะอืม ว่าไงอนัตตามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เออเพิ่งมาเนี่ยแต่ผมชอบ Devil May Cry ที่สุดเลยไงก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งครับก็ตามที่ผมเข้าใจอ่ะผมชอบ Devil May Cry ภาคสามมากที่สุดครับเป็นภาคที่บุกเบิกให้ผมชอบเกมแนวนั้นเลยแนวที่วิ่งไปฟันชุดเจ๊งชุดเช้งอ่ะเกม พี เอส สอง เกมแรกที่ผมเจออ่ะเออแล้วผมติดเลยงอมแงมอ่ะผมเจอแล้วผมเล่นเลยนะ นั่นก็ก็จะพูดจะพูดเรื่องตัวเองทำไมก็มาหญิงสาวก็มองแผ่นเกมในมือของคุณอ่าแล้วพี่ Pakkie ก็ชอบ Devil May Cry ก็พี่แก้วแคส Devil May Cry สี่หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับ นายเล่นเป็นหรือเปล่านะฉันสอนให้ได้นะ โอเคกูไม่เป็นเลยนะอย่ามาเป็นให้เขาพี่พี่ก็สอนแต่โดยดีครับ <laughs> มึงอย่ามาเป็นแถวนี้นะ <laughs> ดีแหละฉันจะแนะนำวิธีการเล่นคร่าวๆแล้วกันโอเคครับเอาซิ คุณนั่งลงข้างๆอีกฝ่ายสตาร์มองหล่อนเตรียมเล่นเกม ในรายการแบบนี้มึงไม่ต้องมึงอย่าได้คิดว่าผมจะมองเกมมองเกม สิบเปอร์เซ็นต์ มอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มองพี่อ่ะเว้ย ที่จริงฉันก็เล่นเกมไม่ค่อยเก่งแล้วนะนายดูแลอาจจะขัดใจบ้างผมไม่เป็นไรผม คุณพี่ไม่รู้หรอกครับว่าทำไม เจตนาจริงๆผมไม่ได้กะจะเล่นเกมเป็นอย่าเล่นอย่างอื่นเป็นชุยคิดกันเองเออ ไม่หรอกเนะว่าแต่ทำไมถึงชอบเล่นเกมล่ะอ๋อ ไม่รู้สิฉันชอบเล่นเกมตั้งแต่เด็กๆนะมีอะไรเหรอ อืมมันก็เข้าเขาเนาะเออจริงๆฉันไม่ค่อยเห็นผู้หญิงชอบเล่นเกมนะก็อ๋อ เข้าประเด็นเลยใช่ไหมครับสาวๆนะแคสว่าทำไมผู้หญิงเขาถึงชอบเล่นเกมอืมมามา นั่นสินะในชมรมนี้ก็มีผู้หญิงน้อยซะด้วยนายรู้สึกแปลกไหมที่ผู้หญิงชอบเล่นเกม อืมผมก็ว่าเกมมันก็เป็นสิ่งสำหรับทุกคนนะนะแต่ว่าก็ก็น่าสนใจอยู่ โอ้โหแต่ว่าถ้าบอกว่าแปลกมันจะเป็นการ เหยียดป่ะเหยียดชนชั้นเลยซิสเต็มเลยโหไม่ขนาดนั้น ก็เขาเขาประเภทไหนมันก็เล่นได้อะถ้าตอบว่าแปลกมันจะดูเป็นการดูหมิ่นเพศตรงข้ามไหมผมไม่แปลกดีกว่าเนาะเออเอาใจเอาใจ แน่ รู้ครับรู้ผมรู้ ดีซะอีกที่ผู้หญิงชอบเล่นเกมแหมผมรู้ งั้นแหละดีใจที่นายคิดแบบนั้นนะเอาล่ะมาเล่นเกมกันดีกว่านะโอเคครับโอเคมาเริ่มกันเลย คุณเล่นเกมกับแป๊กกี้และกิฟจนอ้าวพี่กิฟก็ยังอยู่เหรออ๋อผมนึกว่าเล่นกับพี่แป๊กกี้อยู่สองต่อสอง สองต่อสอง <laughs> บรรดาเด็กนักเรียนทยอยกันกลับบ้านคนจึงช่วยกิฟและแป๊กกี้ปิดห้องชมรมในยามเย็น ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณเช่นกันครับ มีนายมาช่วยอีกแรงทำให้ชมรมเรามีสีสันขึ้นเยอะเลย ฮ่าฮ่าไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเนอะ เอาอะไรกลับบ้านกันเถอะนะหอพักนายอยู่ใกล้บ้านฉันนี่นานายจึงเดินกลับด้วยกันอ้าวเฮ้ยหรือว่าผมเข้ารูทพี่แป๊กกี้มาแล้วโดยที่ไม่รู้ตัว เออ แต่ก็โอเคอย่างที่ผมบอกไปนะ <laughs> โอ้มีการแยกด้วยครับถ้าเราถามแล้วกิฟล่ะเราก็จะแยกกันกับพี่กิฟใช่ไหม มาถึงขั้นนี้แล้วก็ ปะ นะปะปะ เอเจ็ดเลยนะโอเคงั้นกลับบ้านกันเถอะเองกู happy ending แน่นอนกูไม่มี fail ครับกูมั่นใจกูมั่นใจมากเลยอะตอนนี้ คุณตัดสินใจเดินกลับบ้านไปพร้อมกับพี่แป๊กกี้โอเค คุณกลับถึงหอตอนค่ำรู้สึกเพลียแทบขาดใจผมเล่นเกมหนักไปหน่อยอะไรอย่างงี้นะแต่คุณก็รู้สึกสนุกเช่นกันเพราะวันนี้คุณได้เข้าชมรมแคสเกมสังคมของคุณกว้างมากขึ้นกว่าเดิมทั้งขวัญกิฟและแป๊กกี้ที่ใจดีจังแฮะไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้เด็กนักเรียนจะยกให้พวกเขาเป็นไอดอล คุณเริ่มคิดเป็นเรื่อยเปื่อยเพราะหญิงสาวทั้งสามคนวนเวียนในศีรษะมึงคิดถึงสามคนเลยไอ้พระเอกนี่แม่ง ฮาเลมสัสๆเลยนะ สามคนรวดเลยไม่คิดไกลเป็นพิเศษใช่ไหม ที่ฉันก็โชคดีมากสินะที่อยู่ใกล้ทั้งสามคนจริงจริง <laughs> อันนี้ยอมรับเลยไม่มีหรอกนะแต่ชีวิตจริงนี่สาวสามคนที่จะเข้าหาไม่มีหรอกนะบอกให้ พอคิดแบบนั้นแล้วจู่ๆคุณก็หน้าแดงขึ้นมาน่า ไอ้นี่ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยบ้าจริงมันจะมาสำออยอะไรอยู่คนเดียวไอ้ห่ามันอยู่คนเดียวมันจะคิดก็คิดไปเถอะ <laughs> กูพยายามลบภาพของสาวมันจะลบทำไมเรา นี่ไปแต่ก็ทำไม่ได้แม้กระทั่งยามที่ล้มหลับตัวบนเตียงนุ่ม อย่ามาทำเป็นนั่นเนี่ยผมเอ้ผมบอกไว้เลยผมเกลียดพวกหนุ่มๆในเกมจีบสาวคือแม่งทำตัวเป็นหนนเนะนนเนะไม่รู้เรื่องรู้ราวซื่อบื้ออย่างเงี้ยผมโคตรเกลียดแม่งเลยคือ แนวฮาเลมจีบสาวมันก็ตรงตัวไปเลยกูมาเพื่อจีบจบเนี่ยโอ้โหแต่กูก็ตรงไปนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าฉันรู้สึกแปลกกับพวกเธอ โอเคครับผมจะตามน้ำไปกับพระเอกที่งังนี่แล้วกัน หัวใจคุณเต้นระส่ำใบหน้าร้อนแดงอย่างควบคุมไม่ได้ในตอนนั้นเองคุณก็เพิ่งจะรู้สึกตัวว่าอะไรเอ่ย ฉันชอบใคร โอ้ยเลือกแล้วเหรอโอเคโอเคโอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำการวิเคราะห์ก่อนว่าจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเรามีอะไรกับใครบ้าง พี่ขวัญนนี่คือเรานั่งข้างๆอ่ะตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นคนที่มาแรงนะแต่กลายเป็นว่าหายไปดื้อๆเลยหลังๆเห็นไหมครับคือเราแค่อยู่ในชั้นเรียนกับเธอแล้วพี่ขวัญก็หายไปดื้อๆเลย ผมคิดว่าผมคงไม่ได้คะแนนกับพี่ขวัญมากพอแล้วแหละ พี่กิฟก็เป็นคนที่มาแนะนำอะไรกับเรา แต่ก็ผมก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่คนที่สนิทที่สุดตอนนี้ก็คงจะเป็นพี่แป๊กกี้ยังไม่ต้องสงสัยครับถ้าทางผมจะเลือกถูกตอนที่ผมเลือกเกม Devil May Cry ด้วยแหละ อืม แล้วก็กลับบ้านด้วยกันแล้วก็เล่นเกมด้วยกันก็คงจะมารู้พี่แป๊กกี้แบบเต็มๆแล้วนะคงไม่มีการหักมุมหรืออะไรแล้วแหละป่ะพี่แป๊กกี้จัดมา ไอ้ยาแป๊กกี้ ไอ้ยา พูดกับตัวเองแล้วหน้าก็ยิ่งแดงเข้าไปอีกเอาโอเค อะไรกันเนี่ยไม่จริงเนอะคุณพยายามปฏิเสธตัวเองแต่ใจกลับยิ่งเต้นแรงนี่ไม่ใช่ความรู้สึกแบบปกติที่คุณมองผู้หญิงคนอื่นเลยสักนิดบางทีก็อาจจะชอบเธอจริงเข้าแล้วโอเค ฉันชอบเธอจริงเหรอเนี่ยฉันเออคุณคุยกับตัวเองอีกสักพักแล้วจู่ๆคุณก็ยิ้มออกมาแต่ตามคุณมองไปมองโทรศัพท์มือถืออ้าวถึงจะโทรไปเหรอโอเคนะบอกแม่งพระเอกเออไว้กูนึกว่ามึงจะเจ็บเจียบแต่มึงแน่นอนมากมึงมองโทรศัพท์มึงจะโทรใช่ไหมจัดไปนะ อือหือโอ้โหโทรศัพท์ ฉันมีเบอร์โทรศัพท์ของทีมงานชมรมนี่นะโอเคคุณเลื่อนนิ้วไปบนหน้าจอแล้วสายตาสุดตรงที่ชื่อของ Pakkie จะไม่ได้คุณก็แดงทันทีโอ้ย เหมือนไส้แม่ง <laughs> เอาไงดีอ่ะคุณติดต่อเธอได้คุณจะใจโทรไหมโอเคจัดไปเด้มาถึงขั้นนี้แล้วโทรเลย ตืด ตืด ตืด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 อ๋อไม่ใช่นะ <laughs> คุณตัดสินใจโทรศัพท์ไปหา Pakkie โอเคคุณฟังเสียงรอสายด้วยใจที่เต้นรัวระหว่างที่รอให้อีกฝ่ายรับคุณคิดตลอดว่าคุณจะวางหรือคุณจะถือสายต่อโหมมาถึงท่านนี้แล้วมันต้องเอานะมึงวางไปเรื่อยๆเขาจะสงสัยมึงโทรมาทำหาอะไรวะ <laughs> จะวางทำไมวะ เอาให้ชัวร์ คุณไม่วางสายโทรศัพท์ได้ตอนนั้นเองทำไม อุ้ย ไม่พี่ Pakkie ไม่ได้เข้ามาในห้องนะครับอันนี้นี่คุยกันทางโทรศัพท์นะอย่าตกใจ ฮัลโหลนั่นใครคะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอพักกี่นาที เออ อืมโอเค ฮัลโหลนั่นใครคะ เออคือเออ คือว่าอนาตาเหรอว่าไงมีอะไรหรือเปล่าอ๋อ แต่คิดดูอีกทีเรามาบอกชอบกันผ่านทางโทรศัพท์นี่มันจะได้เรื่องบอกว่าวะ อืมถ้าบอกต่อหน้ามันจะดีกว่าไหมเนาะเออถ้าเกิดผมไม่โทรไปแล้ว มันจะเก็บไปบอกต่อหน้ามันจะดีกว่าว่ะชิบหายแล้วเออผมก็มัวแต่จะเอาจะเอาเลยชิบหายแล้วกูก็บู๊ไปหน่อย แทนที่จะเก็บไว้เจอพูดกันต่อหน้าอืมแย่แล้วแย่แล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยก็ไม่มีอะไรหรอกเออไม่ไม่สิมีต่างหากเอาแล้วมึง ชิบหายแล้วผมเริ่มคิดใหม่ดิบอกไปตอนนี้จะเป็นความคิดที่ดีเปล่าวะ มีอะไรดีแหละคุณยังไม่รู้เลยจะคุยอะไรกับเธอแต่ที่แน่คือเสียงหัวเราะของเธอทำให้คุณเผลอยิ้มออกมาซะแล้วโอ้ คือว่า เสียงข้างในฟังดูเพลียๆนะไม่สบายหรือเปล่าโอ้ยแล้วกูจะติดเอ้ยถ้ากูกูถ้าเกิดมีช้อยบอกชอบไปแล้วเกิดไม่ติดขึ้นมานี่กูสวยเนี่ย เออสบายดีครับฉันสบายดีเธอ เพิ่งเดินกลับถึงบ้านน่ะกำลังจะทานอาหารเย็นกับขวัญอ๋ออ๋อเออลืมไปว่าพี่ Pakkie กับขวัญเขาเป็นพี่น้องกันก็อยู่บ้านเดียวกัน ดีแล้วแหละผู้หญิงเดินกลับบ้านคนเดียวตอนค่ำมันอันตรายนะ กูนี่ก็ไปเรื่อยเลย <laughs> มึงจะออกนอกเรื่องไปไหนวะ อืมมันก็จริงอะนะแต่ฉันก็เดินคนเดียวบ่อยๆเออ ทำไมล่ะนายเป็นห่วงฉันไอ้ทำไมล่ะนายเป็นห่วงฉันเหรอ ไอ ไอไอไอ คือถึงตรงนี้ ซึ่งมันจะไม่ได้อะไรครับต้องบอกว่าเป็นห่วงซี่เลย นี่แต่ไม่รู้มันจะโฉงฉางไปเปล่าผมไม่รู้ว่าจะมีหักมุมเปล่าพี่แบ็กกี้อาจจะไม่ชอบอะไรที่มันมาตรงๆเนี่ยมึงเจตนาแรงมากถ้ามึงอ้อมๆหน่อยจะน่ารักกว่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหกูคิดมากไปเปล่าเออก็ ก็ตอบไปตรงๆเลยเป็นห่วงสิครับแปดแน่โอเค จริงเลยโอ้โห พี่แบ็กกี้ก็หน้าแดงแล้วโอเคนี่ได้เสียได้เสียโอเคโอเค จริงเหรอขอบคุณนะ ไม่ไม่มีอะไรแล้วเหรอเออทานเย็นให้เลยกันนะ อืมไหนก็เช่นกันนะโอเคครับสำเร็จ คุณวางสายตาด้วยสีหน้าชื่นมื่นรู้สึกอิ่มเอมใจที่คุณได้บอกคุยคุยกับแบ็กกี้เป็นอย่างยิ่งโอเค คืนนี้คุณรู้สึกมีความสุขตลอดทั้งคืนเลยโอเคมีความสุขตลอดทั้งคืนเลยอ่ะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอีกเหนื่อยที่ผ่านไปใช่ไหมอืมคุณใช้เวลาร่วมกับทิวมากขึ้นเอาเอาผมลืมไปเลยไอคิวนี่วะไอคิวเพื่อนเราเป็นไงบ้างวะ เขาชวนคุณไปเตะบอลด้วยกันตอนเย็นทุกวันจันทร์และพุธแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่ชมรมฟุตบอลโลกเขาอ๋อมันอยู่ชมรมฟุตบอลเนาะ ไอคิวไอ้งั่งไอ้โง่กูได้กูได้เล่นเกมทุกวันมันก็ไปเตะบอลไปแล้วกันนะ <laughs> บางครั้งคุณก็ใช้เวลาช่วงเย็นในชมรมนักแคสทำให้คุณยิ่งสนิทกับสามสาวโดยเฉพาะแปกเก <laughs> ตัวโทรอีกแล้วเหรอ มีเสียงมีเสียงโทรศัพท์ปลุกตั้งแต่เช้าคุณรีบรับโทรศัพท์ทันทีโอเค อันแน่คราวนี้แบ็กกี้โทรมาหาเองแล้วเหรอ Just as plan เป็นไปตามแผน <laughs> กะได้เชียวนายยังไม่ตื่น <laughs> เมื่อกี้น้องสาวฉันรอนายใต้หอแต่นายก็ไม่ลงไปหาเธอเอา เอามารอเหรอเอาก็ไม่โทรมาบอกแล้วมารออะไรแล้ว อ๋อเธอไม่รับสายด้วยอ๋อเขานอนอยู่โอเค เอ้ยโทษทีเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยถ้าหากเธอไม่โทรมาปลุกฉันคงต้องนอนต่อถึงพรุ่งนี้แหมพระเอกก็พูดไปเอ้ยแต่ก็สนิทกันแล้วนี่ก็พูดเล่นอะไรกันได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมอืม ฮ่าฮ่าตื่นได้แล้วคนที่โอ้ย มันสนิทขึ้นจริงๆนะเนี่ยเยี่ยมครับเธอกำลังจะเดินไปโรงเรียนพ่อขวัญหรือเปล่า เปล่าเลยขวัญไปโรงเรียนแต่เช้าแล้วล่ะอ้าวเหรอ ส่วนฉันเพิ่งจะทานอาหารเช้าเสร็จกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนไหนอย่างนี้ต้องชวนไปโรงเรียนด้วยกัน นะ จะบ้าแล้วเพราะให้ให้ขนาดนี้ถ้ามึงยังงั่งบอกว่าไปโรงเรียนเถอะขอบคุณที่โทรมาปลุกไอ้ถุยมึงจะงั่งไปหน่อยผมไม่ได้งั่งไงผมมันจะแอดแพลนกูไร้แสงมากตอนนี้นะเฮ้ยรอหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเราเดินด้วยกัน เก้าเลยโอเคครับ บอกแล้วกูต้อง happy ending แล้วเกมอย่างนี้นะเหมือนจะเอา artwork ครับ <laughs> รีบหน่อยละกันโอเคครับผม คุณรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ววิ่งลงมาจากหอ คุณเห็นแป๊กกี้ยืนรออยู่หน้าหอจึงกล่าวทักทายและเดินเข้าไปในโรงเรียนพร้อมกันทันทีโอเค อาจารย์เนี่ยกูเห็นหน้าอาจารย์อะไรกูจะหาทุกทีเลย อาจารย์ครับโกนเถอะนะจะได้ไม่เป็นภาระของสายตากู โทษโทษทีอาจารย์ไม่ได้ลำปาง ฉันนี้เป็นคำเรียนวิชาประวัติประวัติศาสตร์อีกแล้วอ่ะอาจารย์มึงสอนวิชาอื่นเป็นไหมคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะอะไรก็ว่าไปเฮ้อ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติเรื่องมาชูปิกชูกันนะนะ มาชูปิกชูถูกเรียกว่านางสาบสูญแห่งอินคาเป็นซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคาตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรู มาชูปิกชูเป็นหลักฐานที่สำคัญของจักรวรรดิอินคา โอ้มีภาพประกอบด้วยอาจารย์แม่งสุดยอดมากเลยในปีพศสองห้าสองหกองค์กรยูเนสโกได้กำหนดมาชูปิกชูให้เป็นมรดกโลกทำให้มาชูปิกชูกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมไปเป็นสถานประวัติศาสตร์รู้สึกว่าอาจจะเป็นพี่แป๊กกี้ชอบศึกษาเออพี่แป๊กกี้เขาชอบเดินทางต่างประเทศเขาพี่แป๊กกี้อาจจะชอบในการศึกษาพวกสถานที่ประวัติศาสตร์อาจจะไปเที่ยวเออผมเห็นก็ เห็นเคยเห็นพี่เขาถ่ายรูปพวกนี้บ่อยๆอ่าพี่เขาอาจจะชอบก็เลยเอามาใส่ในเกมด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เอาล่ะฉันขอถามหน่อยว่าใครที่เข้ามาล่าอาณานิคมและกินข้าวชาวอินคาจะทำให้มาชูปิกชูถูกปล่อยทิ้งร้างไม่ต้องถามกูเลยเพราะกูก็ไม่รู้เอาไม่ใช่นี่เสียอาจารย์ ใครพอจะทราบเรื่องนี้บ้างทิวเธอรู้หรือเปล่าอ๋อไอทิวเพื่อนเราครับ อ้าวงงมึงงงงงไก่ตาแตกหาเล่นแต่บอล เรียนไม่เรียนเล่นแต่บอล <laughs> ทิวรีบยืนขึ้นด้วยความตกใจเขายิงง่ายๆหาคำตอบไม่ได้ เออเออเออคือ คือว่า เกี่ยวสกิดคุณเบาเกี่ยวเกี่ยวอะไรกูกูไม่ไม่ไม่มึงไปไกลๆไม่ไม่กูไม่ยุ่ง เออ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 ตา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 รู้หรือเปล่าว่าฉันรู้สึกว่าใครเป็นคนฆ่าชาวอินคา ไม่ถามคนอื่นว่ามึงคิดว่ากูจะรู้ไหม มึงเห็นว่ากูน่าฉลาดอย่างนั้นเลยฮะเฮ้ย จะเลินละมึงกูเซฟก็เลย ถึงตอนนี้เรายังต้องแคร์พี่ขวัญอยู่ไหม ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่รู้ว่าตอบมั่วไปเลยพี่ขวัญจะโกรธแล้วป่ะแต่ที่เราก็ไม่ได้แคร์นะก็มีพี่แป๊กกี้อยู่แล้วนี่โอเค แต่ผมจะลองตอบดูด้วยกันอะไรที่ไล่ชาวมาตูปิตูหรือเปล่าอ่ะกูก็ลืมแล้วก็ลืมเร็วมากอย่างที่บอกไป เออใครอะ ชาวอะไรนะอ่า ฝรั่งเศสป่ะฝรั่งเศสหรืออังกฤษเนี่ยไม่น่าจะใช่สเปนนะครับไม่ได้เป็นฝรั่งเศสหรืออังกฤษ อังกฤษอังกฤษไม่น่าจะเป็นฝรั่งเศส ถ้าผมถูกนะ ผมจะเรียกผมว่าอัจฉริยะ